พวกเขาบอกเขาว่าทุกอย่างจบแล้ว ว่าในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ความต้องการจะค่อยๆหายไป ความรู้สึกผูกพันจะเลือนลางลง และผู้ชายควรยอมรับความจริงนั้นเสียเถอะ แต่ในเย็นวันหนึ่งที่เงียบสงบ เมื่อไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เขาตักน้ำผึ้งดิบหนึ่งช้อน คนลงในน้ำอุ่น แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่ในชั่วข้ามคืน แต่เปลี่ยนอย่างช้าๆ และมั่นคง ชีวิตเริ่มกลับคืนมาสู่มือของเขา กลับมาสู่หัวใจของเขา และกลับคืนสู่ห้องนอนของเขา ผมคือดรเจมส์ ตลอดเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ผมช่วยผู้ชายหลายพันคน เรียกคืนสิ่งที่เวลาและความเครียดได้พรากไป ทั้งพละกำลัง การไหลเวียนโลหิต และความใกล้ชิด โดยไม่ต้องใช้ยาราคาแพง หรือวิธีซับซ้อน แต่ใช้ความจริงที่เรียบง่ายและผ่านการพิสูจน์มานาน เพราะนี่คือสิ่งที่น่าประหลาดใจ คำตอบไม่ได้อยู่ที่การทำมากขึ้น แต่มันอยู่ที่การทำต่างออกไป และสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังมาก อาจกำลังนอนอยู่ในตู้กับข้าวของคุณในตอนนี้ ในวิดีโอนี้ผมจะบอกคุณอย่างละเอียดว่าคุณจะใช้น้ำผึ้ง ใช่ น้ำผึ้ง อย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อฟื้นฟูการไหลเวียนโลหิต เพิ่มพลังงาน และเชื่อมโยงความใกล้ชิดได้อย่างไร โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปี เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ผู้ชายส่วนใหญ่ใช้มันผิดวิธี อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ผมจะบอกคุณว่าควรใช้มันอย่างถูกต้อง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตช่วงที่สองของคุณ ก่อนที่เราจะเริ่ม หากคุณยังไม่ได้กดติดตาม กรุณากดติดตามและเปิดกระดิ่งไว้ คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณรู้สึก แข็งแรง เชื่อมโยง และมีชีวิตชีวาขึ้นหลังวัย หกสิบ ตอนนี้เมื่อคุณรู้แล้วว่าน้ำผึ้งสามารถทงพลังได้ขนาดไหน เรามาดูกันให้ลึกลงว่าทำไมการไหลเวียนโลหิตถึงเสื่อมลงตามวัย และมันส่งผลต่อพลังงาน ความใกล้ชิด และสุขภาพโดยรวมของคุณอย่างไร รวมถึงคุณจะเริ่มปรับปรุงได้อย่างไรตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง ทำไมการไหลเวียนโลหิตจึงลดลงหลังอายุ หกสิบ และมันส่งผลต่อพลังงาน ความใกล้ชิดของคุณอย่างไรผมยังจำได้ดีถึงช่วงเวลานั้น คนไข้คนหนึ่งชื่อแฮโร่ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พูดนุ่มๆ เป็นครูใหญ่เกษียณแล้ว เขานั่งอยู่ตรงข้ามผมแล้วพูดว่า หมอครับ ผมรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลย แม้แต่ตอนพักผมก็ยังรู้สึกเหนื่อย และรู้สึกว่าไม่เชื่อมโยงกับอะไรเลย ประโยคนั้นแสนเงียบ แต่มันสะท้อนถึงผู้ชายอีกนับล้านที่มีอายุเกิน หกสิบ ความจริงก็คือ สิ่งที่แฮโร่พูดไม่ใช่แค่เรื่องของความชรา แต่มันคือการไหลเวียนโลหิตที่แย่ลง ซึ่งพบได้มากกว่าที่ใครคิด หลังอายุ หกสิบ หลอดเลือดของคุณจะเริ่มสูญเสียความยืดหยุ่นตามธรรมชาติ เยื่อบุด้านในของหลอดเลือดที่เราเรียกว่าเอนโดทีเลียม จะผลิตไนตริกออกไซด์ได้น้อยลง ไนตริกออกไซด์เป็นก๊าซสำคัญที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และส่งเลือดไปยังจุดที่ร่างกายต้องการ เมื่อกระบวนการนี้ช้าลง การไหลเวียนก็เริ่มถูกจำกัด ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ มือและเท้าเย็น พลังงานตก หัวใจต้องทำงานมากขึ้น และสำหรับผู้ชายหลายคน คือความรู้สึกสดชื่นทั้งกายใจที่ค่อยๆ เลือนหาย ทั้งในเชิงร่างกาย จิตใจ และความใกล้ชิด คุณอาจรู้สึกเหมือนว่าร่างกายของคุณเริ่มไม่ตอบสนองแบบเดิมอีกต่อไป หรือบางช่วงเวลาอันแสนพิเศษกับคู่ชีวิต ก็เริ่มไม่สดใสเหมือนเคย แต่นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณเลย แต่มันคือเสียงจากชีวภาพของคุณที่กำลังเรียกร้องให้คุณช่วยดูแลมัน สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ การไหลเวียนโลหิตไม่ได้เกี่ยวแค่กับหัวใจเท่านั้น แต่มันเกี่ยวข้องกับสมอง กล้ามเนื้อ ความปรารถนาและความมั่นใจของคุณด้วย มันคือพื้นฐานของการรู้สึกมีชีวิตชีวาอยู่ในร่างกายของคุณเอง และข่าวดีก็คือ แม้หลังอายุ หกสิบ ปี ร่างกายของคุณยังสามารถตอบสนองได้ดีเยี่ยม ถ้าได้รับสัญญาณที่ถูกต้อง และนั่นนำมาสู่คำถามสำคัญที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักไม่เคยถาม ถ้าน้ำผึ้งดิบเพียงหนึ่งช้อน สามารถกระตุ้นสัญญาณนั้น มันทำงานอย่างไรกันแน่ สอง พลังซ่อนเร้นของน้ำผึ้งที่ได้รับการสนับสนุนโดยวิทยาศาสตร์ ผมจะพูดตรงๆกับคุณเลยนะครับ ตอนที่ผมได้ยินชาวนาสูงอายุคนหนึ่งพูดว่า น้ำผึ้งดิบหนึ่งช้อนตอนเช้า คือเคล็ดลับของพลังและความเฉียบคม ผมก็แค่ยิ้มให้เขาอย่างสุภาพ เพราะผมใช้เวลาหลายสิบปีในวงการแพทย์ โดยพึ่งงานวิจัยและแนวทางรักษามาตรฐานสำหรับผม น้ำผึ้งก็แค่ของหวานไว้ใส่ในชาเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ผมไม่เคยรู้ในตอนนั้น และวิทยาศาสตร์เพิ่งเริ่มยืนยันไม่นานนี้ก็คือ น้ำผึ้งไม่ใช่น้ำตาลธรรมดา แต่มันคือสารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพอย่างแท้จริง และให้ประโยชน์ต่อหลอดเลือดหัวใจ โดยเฉพาะถ้าเป็นน้ำผึ้งดิบที่ไม่ผ่านการกรอง และใช้ให้ถูกวิธีด้วยเจตนา น้ำผึ้งดิบประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ฟลาโวนอยด์ และเอนไซม์เฉพาะบางชนิดที่ช่วยลดการอักเสบ และปรับปรุงการทำงานของหลอดเลือด ที่สำคัญที่สุด สารบางตัวในน้ำผึ้งยังช่วยกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์ในร่างกาย ซึ่งเป็นโมเลกุลตัวเดียวกันที่ช่วยให้หลอดเลือดเปิดกว้าง ยืดหยุ่นและไหลเวียนได้ดี นี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อพื้นบ้าน แต่มันมีงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจน มีรายงานว่าน้ำผึ้งช่วยปรับสมดุลคอเลสเตอรอล สนับสนุนสุขภาพหัวใจ และส่งเสริมการทำงานของเยื่อบุหลอดเลือด ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลก ก่อนยุคยาปฏิชีวนะหรือยาเคมี ถึงใช้น้ำผึ้งไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นยา ทั้งในศาสตร์อายุรเวท และในตำราแพทย์ของอียิปต์โบราณ น้ำผึ้งถูกยกย่องว่าเป็นของล้ำค่าสำหรับการฟื้นฟูสุขภาพ โดยเฉพาะในผู้ชายสูงอายุ และนี่คือสิ่งที่สัมผัสได้จริง เมื่อผมเริ่มแนะนำน้ำผึ้งแก่ผู้ป่วยสูงอายุของผม ในรูปแบบและเวลาที่เหมาะสม ผมก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง แม้จะเป็นเพียงรายละเอียดเล็กๆ ผิวหน้าของพวกเขาดูมีสีเลือดฝาดขึ้น มือของพวกเขาอุ่นขึ้น ก้าวเดินมีพลังมากขึ้น แม้แต่แววตาของพวกเขาก็กลับมามีแสงแห่งชีวิตอีกครั้งมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มันคือตามธรรมชาติที่แสดงพลังเมื่อคุณให้โอกาสมันได้ทำงาน แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ คุณไม่สามารถกินน้ำผึ้งแบบใดก็ได้ และเวลาใดก็ได้ แล้วหวังผลทันทีได้ เพราะมันมีวิธีที่ต้องใช้ มีจังหวะเวลาที่เหมาะสม มีแนวทางที่เปลี่ยนน้ำผึ้งจากแค่ความหวานไปสู่ของที่ทรงพลังอย่างแท้จริงและในช่วงถัดไป ผมจะพาคุณไปรู้จักกับวิธีนั้น สาม วิธี หกสิบทับหกสิบ วิธีใช้น้ำผึ้งเพื่อเพิ่มการไหลเวียนและความเชื่อมโยงทางใจ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมได้เรียนรู้ว่าจังหวะเวลาคือสิ่งสำคัญที่สุด มีผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อเขาอายุ หกสิบหก ปี เขาเป็นพ่อม่ายที่เงียบขรึม และกำลังเผชิญกับความเหนื่อยล้า รวมถึงความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เขาอธิบายไม่ได้เขาเคยลองทั้งวิตามิน ยาและอาหารเสริมตามกระแส แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย จนกระทั่งเขาทดลองวิธีที่ผมเรียกว่า วิธี หกสิบทับหกสิบ มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังเกินคาด เริ่มต้นด้วยน้ำผึ้งดิบ หนึ่ง ช้อนชา กินตอนท้องว่าง ทันทีหลังตื่นนอนตอนเช้า หรือก่อนความใกล้ชิดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ห้ามกินหลังมื้อหนัก ห้ามผสมกับกาแฟหวานจัด ให้กินเปล่าๆ หรือคนเบาๆกับน้ำอุ่น นอดน้ำร้อน สิ่งที่เขาสังเกตเห็นหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตทันที แต่มันชัดเจน เขาบอกว่าสมองเขาแจ่มใสขึ้นตอนเช้า มือไม่เย็นเหมือนเคย และที่สำคัญที่สุด เมื่อเขาเริ่มสานสัมพันธ์กับคนใหม่ในชีวิต เขาพูดว่า ผมไม่รู้สึกชาอีกต่อไปแล้ว ผมรู้สึกอยู่กับปัจจุบัน วิธี หกสิบทับหกสิบ สร้างขึ้นจากแนวคิดว่า ร่างกายจะตอบสนองได้ดีที่สุด เมื่อได้รับสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม น้ำผึ้งช่วยกระตุ้นไนตริกออกไซด์ แต่ถ้าคุณจับคู่กับการเคลื่อนไหวเบาๆ เช่น เดินเบาๆ สิบ นาที มันจะเสริมพลังให้มากขึ้นอีก นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือแรงส่ง อินพุตที่เหมาะสม ทำอย่างสม่ำเสมอ จะเปลี่ยนวิธีการไหลเวียนของเลือด เปลี่ยนการทำงานของสมอง และเปลี่ยนวิธีที่คุณมีตัวตนในความสัมพันธ์ บางคนชอบบีบมะนาวนิดหนึ่งลงไป หรือโรยพริกคาเยนเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พิธีรำ เริ่มต้นวันของคุณด้วยเจตนา ให้ร่างกายคุณได้พลังงานที่บริสุทธิ์จากธรรมชาติ เพื่อสนับสนุนการไหลเวียน และพลังจากภายนอกสู่ภายใน แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อคุณทำสิ่งนี้ทุกวันจนกลายเป็นจังหวะชีวิต ร่างกายของคุณจะเริ่มเชื่อมั่นในสิ่งที่ได้รับ และนั่นแหละคือจุดที่การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เริ่มเกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันให้คุณต่อจากนี้ สี่. สิ่งที่ผู้ชายวัยเกิน หกสิบ ปี เล่ากลับมาหลังจากลองวิธีน้ำผึ้งนี้ ผมยังได้รับจดหมายอยู่เสมอค่ะ บางฉบับเขียนด้วยลายมือ บางฉบับเป็นอีเมล ทั้งหมดส่งมาจากผู้ชายทั่วประเทศ ที่เงียบๆทดลองวิธีน้ำผึ้งนี้ สิ่งที่เขาเจอกลับมาไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่มันคือการกลับมาพบตัวเองอีกครั้ง
มีจอช อายุ หกสิบเก้า ปี เขาเคยเกือบจะถอดใจจากการเดท หลังจากผ่านการหย่าร้าง เขาเริ่มใช้น้ำผึ้งตามที่ผมแนะนำ หนึ่งช้อนชาในตอนเช้า เดินเบาๆ ไม่มีความคาดหวังใดๆ สามสัปดาห์ต่อมา เขาบอกว่าเขารู้สึกสบายใจในร่างกายของตัวเองมากขึ้น หัวเราะง่ายขึ้น ถึงขั้นไปสมัครเรียนเต้นรำในชุมชน และเจอใครบางคนที่พิเศษ อีกคนคือรอน อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อดีตนักดับเพลิงที่เกษียณแล้ว เขาใช้ยาควบคุมความดันมานานนับสิบปี เขาไม่คิดว่าน้ำผึ้งจะช่วยอะไรได้เลย แต่เขาก็ลองดู สองเดือนผ่านไป ภายใต้การดูแลของแพทย์ หมอพบว่าการไหลเวียนโลหิตของเขาดีขึ้น จนต้องปรับขนาดยาให้ลดลง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่รอนตื่นเต้นที่สุด สิ่งที่เขาบอกผมด้วยน้ำเสียงมั่นใจและภูมิใจคือ ผมรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นสามีของภรรยาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ทางร่างกาย แต่ทางใจอย่างเต็มที่ เรื่องพวกนี้อาจดูเล็กน้อยจากมุมคนนอก แต่สำหรับคนที่ใช้เวลาหลายปี รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองค่อยๆหายไป สิ่งเล็กๆแบบนี้กลับยิ่งใหญ่เหลือเกิน มันไม่ใช่แค่พลังงานหรือสมรรถภาพ แต่มันคือความมั่นใจที่กลับคืนมา ความรู้สึกว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ และมันไม่ใช่การรักษาวิเศษ แต่มันคือความสม่ำเสมอ คือเจตนาที่แน่วแน่ คือร่างกายของคุณที่ตอบสนองเมื่อได้รับสิ่งที่แท้จริง แม้ว่าผลลัพธ์เหล่านี้จะน่าประทับใจ แต่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวเท่านั้น เพราะมีบางสิ่งที่ลึกกว่านั้นที่เกิดขึ้นเมื่อการไหลเวียนโลหิตดีขึ้น มันไปไกลเกินกว่าร่างกาย เพราะเมื่อเลือดไหลเวียน สิ่งอื่นที่สำคัญกว่าก็ไหลไปพร้อมกันด้วย นั่นคือความสามารถในการคิดอย่างชัดเจน รู้สึกอย่างลึกซึ้ง และเชื่อมโยงกับคนที่เรารักอย่างแท้จริง เราจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อในตอนถัดไป ห้า วิทยาศาสตร์เบื้องหลังความผูกพัน ทำไมการไหลเวียนโลหิตจึงหมายถึงความใกล้ชิด หนึ่งในบทสนทนาที่กินใจที่สุดในชีวิตผม มาจากชายคนหนึ่งชื่อวอลเตอร์ อายุ เจ็ดสิบหก ปี เขาพูดกับผมว่า หมอครับ ผมไม่ได้คิดถึงการเป็นหนุ่มอีกแล้ว แต่ผมคิดถึงความรู้สึกใกล้ชิดกับคนที่ผมรัก เขาไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องสมรรถภาพ แต่หมายถึงการอยู่ตรงนั้นจริงๆ ความรู้สึกว่าเรามีตัวตน เป็นที่ต้องการ และมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้นกับคนที่เรารัก สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ความใกล้ชิดทางอารมณ์และร่างกายไม่ได้แยกจากกันในร่างกาย มันผูกโยงลึกกับระบบไหลเวียนโลหิต เมื่อเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้ดี ไม่ใช่แค่ร่างกายที่เริ่มปิดตัว แต่จิตใจก็เริ่มหม่นหมอง อารมณ์ก็แบนราบ คุณจะหัวเราะน้อยลง รู้สึกห่างเหิน เหมือนเป็นคนแปลกหน้ากับตัวเองทีละนิด จนวันหนึ่ง คุณส่องกระจก แล้วสงสัยว่าแววตาแห่งชีวิตหายไปไหน แต่เมื่อการไหลเวียนโลหิตกลับมาดีขึ้น สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น เส้นประสาทตอบสนองไวขึ้น ฮอร์โมนอย่างเทสโทสเตอโรนและโดปามีนเริ่มกลับสู่สมดุล คุณจะไม่เพียงรู้สึกตื่นตัว แต่ยังรู้สึกมีตัวตน และในความรู้สึกนั้น ความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะตั้งใจฟังมากขึ้น สบตามากขึ้น กล้าจับมือคู่รัก กล้าหยอกล้อ กล้าสร้างช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิด มันไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่มันจะจริงอีกครั้ง นั่นคือเหตุผลที่เมื่อผู้ชายบอกผมว่า วิธีน้ำผึ้งนี้ช่วยให้เขากลับมาเชื่อมโยงกับคู่ชีวิตได้ พวกเขาไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องกายภาพ แต่พวกเขาหมายถึง อารมณ์ ความรู้สึก และจิตวิญญาณ พวกเขารู้สึกเหมือนกลับมายืนบนโลกอีกครั้ง หัวใจเปิดออกอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องของการตามหาความหนุ่ม แต่มันคือการกลับมาเป็นชายที่ยังมีชีวิต ชายที่ยังมีพลังในการใช้ชีวิต ด้วยความชัดเจน ความเข้มแข็ง และความอบอุ่น แต่ในขณะที่เรากำลังพูดถึงประโยชน์อันยิ่งใหญ่นี้ เราก็ต้องพูดความจริงเช่นกัน ผู้ชายหลายคนไม่เห็นผล ไม่ใช่เพราะว่าน้ำผึ้งไม่ดี แต่เพราะพลาดเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้ทุกอย่างสะดุด ตอนถัดไป ผมจะบอกคุณว่าสิ่งที่ไม่ควรทำมีอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้คุณเสียเวลาเปล่าในการฟื้นตัวกลับสู่ตัวตนที่แท้จริง หก สิ่งที่ไม่ควรทำ ข้อผิดพลาดที่มักเกิดขึ้น และควรหลีกเลี่ยง ตอนที่ผมเริ่มแนะนำวิธีน้ำผึ้งนี้ให้กับผู้ป่วย ผมคิดว่าทุกคนจะเห็นผลดีอย่างรวดเร็ว
แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าสนใจ ผู้ชายบางคนบอกว่ารู้สึกดีขึ้น มีพลังมากขึ้น เชื่อมโยงกับคู่ชีวิตมากขึ้น แต่บางคนกลับไม่รู้สึกเปลี่ยนแปลงเลย ซึ่งปัญหาไม่ได้อยู่ที่วิธีนี้ไม่ได้ผล แต่เป็นเพราะข้อผิดพลาดเล็กๆ ที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว และมันกลายเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งพวกเขาไว้
ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดคือ เลือกน้ำผึ้งผิดชนิด ผู้ชายหลายคนหยิบน้ำผึ้งในขวดพลาสติกใสจากซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งผ่านการกรอง การพาสเจอไรส์ และถูกทำให้สูญเสียสารอาหารไปแล้ว สิ่งที่ร่างกายคุณต้องการจริง ๆ คือ น้ำผึ้งดิบไม่ผ่านการกรอง ถ้าเป็นแบบออร์แกนิก หรือจากแหล่งท้องถิ่นได้จะยิ่งดี เพราะเอนไซม์และสารสำคัญในน้ำผึ้งจะยังอยู่ครบ สิ่งเหล่านี้แหละที่ช่วยกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์และส่งเสริมการไหลเวียนเลือดอย่างแท้จริง ข้อผิดพลาดถัดมาคือ กินหลังมื้อหนักหรือก่อนเข้านอนทันที ระบบย่อยอาหารของคุณจะทำงานช้าลงในช่วงเย็น และเมื่อท้องคุณอิ่ม น้ำผึ้งก็จะถูกดูดซึมได้น้อยลง ประสิทธิภาพจึงลดลงตามไปด้วย เวลาจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ควรกินตอนเช้าหรืออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนการมีปฏิสัมพันธ์หรือความใกล้ชิด อีกกลุ่มหนึ่งคือ ผู้ชายที่ใจร้อน พวกเขากินน้ำผึ้งครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ คิดว่ายิ่งมากยิ่งได้ผลเร็ว แต่การกินน้ำผึ้งมากเกินไป อาจทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และตามมาด้วยภาวะพลังงานตกหวบ ซึ่งทำลายสิ่งที่พยายามจะสร้างขึ้นทั้งหมด เพียงหนึ่งช้อนชาก็เพียงพอแล้ว ความสม่ำเสมอทรงพลังยิ่งกว่าปริมาณ และผมก็เคยเห็นผู้ชายบางคนเลิกใช้วิธีนี้ แค่เพราะใช้ไปไม่กี่วัน แล้วรู้สึกว่ายังไม่รู้สึกอะไรเลย แต่สิ่งนี้ไม่ใช่กลเม็ดมหัศจรรย์ แต่มันคือสัญญาณเงียบๆที่เราส่งให้ร่างกาย มันต้องใช้เวลาเพื่อฟื้นฟูสิ่งที่ถูกละเลยมาหลายปี และเมื่อคุณให้เวลากับมัน บางสิ่งที่มหัศจรรย์ก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น ถ้าคุณเคยพลาดข้อผิดพลาดเหล่านี้ ไม่ต้องกังวลครับ เพราะผู้ชายเกือบทุกคนก็มักพลาดในตอนแรก แต่เมื่อคุณปรับวิธีให้ถูกต้อง คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ได้เร็วกว่าที่คิด ตอนต่อไป ผมจะบอกคุณถึงวิธีสร้างพิธีกรรมที่ยั่งยืน ซึ่งไม่เพียงสนับสนุนการไหลเวียนเลือด แต่ยังฟื้นฟูทั้งพลังชีวิต ความมั่นใจ และตัวตนของคุณ เจ็ด ข้อคิดสุดท้ายจากดรเจมส์ ผมได้เดินเคียงข้างผู้ชายมานับพันคนในช่วงบทสุดท้ายของชีวิตเขา หลายคนเหนื่อยล้า รู้สึกหงุดหงิด และเงียบๆสงสัยว่า ชีวิตที่ดีที่สุดของผมมันจบไปแล้วหรือยัง และผมอยากบอกคุณว่ายังไม่จบครับ แม้แต่นิดเดียว มีบางสิ่งที่ทรงพลังมาก เกิดขึ้นในวินาทีที่ชายคนหนึ่ง ตัดสินใจว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อความเสื่อมถอย ว่าเขายังอยากรู้สึกถึง ความเชื่อมโยง ความมีอยู่ ความเข้มแข็ง ว่าเขายังอยากกอดคู่ชีวิต และรู้สึกถึงความหมายในอ้อมกอดนั้น ว่าเขายังอยากตื่นขึ้นมาด้วยเป้าหมายในแต่ละวัน คุณไม่จำเป็นต้องปีนเขาหรือวิ่งมาราธอนเพื่อพิสูจน์ตัวเอง บางครั้ง ทุกอย่างเริ่มต้นเพียงแค่น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา แต่จริงๆ แล้ว เส้นทางนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำผึ้งเลย มันคือเรื่องของการเรียกคืนจังหวะชีวิตของคุณเอง การกลับมาเริ่มเช้าวันใหม่อย่างมีเจตนา การเดินอย่างรู้ตัวอีกครั้ง การรู้สึกถึงลมหายใจในอก และเลือดที่ไหลเวียนในปลายนิ้ว มันคือการส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่า ฉันยังอยู่ที่นี่ ฉันยังไม่จบ ฉันยังไม่ยอมแพ้ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งมากที่สุด จากผู้ป่วยที่ใช้วิธีนี้ ไม่ใช่เรื่องตัวเลขหรือผลตรวจสุขภาพ แต่มันคือคำพูดเรียบง่ายว่า ผมรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง และนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณชัดเจน มั่นคง และมีชีวิต สิ่งอื่นๆ จะค่อยๆ เข้ารูปเข้ารอยตามมาเอง คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง แต่คุณจำเป็นต้องเริ่มทำบางอย่าง เริ่มจากที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ เริ่มเล็กๆ แต่ให้มั่นคง เพราะร่างกายของคุณมีพลังฟื้นฟูที่น่าอัศจรรย์ โดยเฉพาะเมื่อมันได้รับความเอาใจใส่ ความอดทน และปัญญาที่ตกทอดมาจากผู้ชายที่ใช้ชีวิตมานานพอ จะเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่แท้จริง ก่อนเราจะปิดท้ายกัน ผมอยากให้คุณได้รับบางสิ่งที่นำไปใช้ได้จริง สิ่งที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ในวันนี้เลย เพราะการรู้ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้น
สิ่งที่สำคัญจริงๆ ก็คือ คุณจะนำสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตได้อย่างไร ผมจะพาคุณไปสร้างพิธีกรรมประจำวันของคุณเอง เรียบง่าย ทรงพลัง และออกแบบมาเพื่อสนับสนุนตัวตนของคุณ และชีวิตที่ยังรออยู่ข้างหน้า แปด คำปิดท้าย พิธีกรรมประจำวันของคุณ จุดเริ่มต้นใหม่ของคุณ หากมีความจริงหนึ่งเดียวที่ผมเชื่ออย่างลึกซึ้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือสิ่งนี้ สิ่งเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ วันนี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่า การไหลเวียนโลหิตไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเลือด แต่มันคือเรื่องของพลังงาน ความชัดเจน ความมีอยู่ และความสัมพันธ์ คุณได้เห็นแล้วว่า เมื่ออายุมากขึ้น การไหลเวียนจะลดลงอย่างไร มันกัดกร่อนพลังชีวิตของคุณแบบเงียบๆอย่างไร และคุณก็ได้รู้แล้วว่า สิ่งธรรมดาอย่างน้ำผึ้งดิบ สามารถนำร่างกายกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้อย่างไร คุณไม่ได้แค่ได้ยินงานวิจัย แต่คุณได้ฟังเรื่องราวจริง จากชายวัย หกสิบ เจ็ดสิบ กระทั่ง แปดสิบ ปี ที่กลับมารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง พวกเขาไม่ได้ไล่ล่าความหนุ่มสาว แต่พวกเขาเลือกที่จะให้เกียรติชีวิตที่ยังเหลืออยู่ โดยการกลับมายืนหยัดด้วยเจตนา
คุณยังได้เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงสามารถถูกทำลายลงได้ง่าย ด้วยความผิดพลาดเล็กๆ ที่เรามักมองข้าม นี่ไม่ใช่เรื่องของการทำให้มากขึ้น แต่มันคือการให้ถูก และการให้ร่างกายได้รับจังหวะชีวิตที่เหมาะสม และตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว เริ่มอย่างเรียบง่าย ทุกเช้า น้ำผึ้งดิบหนึ่งช้อนชา กินอย่างมีสติ มีเจตนา เดินเบาๆ สักไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ให้ร่างกายคุณจำได้ว่าการเคลื่อนไหวคืออะไร หายใจให้ลึกขึ้น ยืนให้ตรงขึ้น สังเกตความเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ในร่างกาย แต่ในอารมณ์ ความคิด และความสัมพันธ์ของคุณ นี่ไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่มันคือคำประกาศเงียบๆว่า ฉันยังอยู่ที่นี่ ฉันยังสำคัญ และฉันยังไม่จบ ผมได้เดินเคียงข้างผู้ชายมามากมายบนเส้นทางสายนี้ ผมเคยเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยในวันแรก และแสงสว่างที่กลับมาในวันที่พวกเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้น แสงสว่างนั้นยังอยู่ในตัวคุณ และไม่เคยสายเกินไปที่จะปล่อยมันเปล่งประกายอีกครั้ง ไม่ว่าสิ่งใดจะรออยู่ข้างหน้าคุณ ขอให้วันนี้เป็นบทเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ของคุณ บทที่เต็มไปด้วย ความเข้มแข็ง ความชัดเจน และความเชื่อมโยง ทีละก้าวเล็กๆ เริ่มจากตอนนี้เลย